ตีสามตีสี่อยู่บน
ดีตัวไหนที่ใส่อยู่แล้ว หมดแล้วแต่เวลามา
อืม
ดีครับ
ผมชื่อเด็กชาย
เด็กชา
ธนพัฒน์
ครับ
มาทำอะไรครับ วันนี้
มากินจุครับ
มาจินจุ
เอากินจุได้เลยครับ เอาติดตามเบิ่งได้พี่น้อง
ดีครับบาบัวฝันมาจูอีกแล้วครับมื้อนี้อืมอืม
นะอ้ายเราจะมากินอะไรจะคำแล้ววะนะเอาโอเลย
โอ้โหเลยเนาะ
เอาโอกเลยเนาะอือคำโอเลย อืม
อืมเป็นไดแก้วเป็นได
ไปไหน สวัสดีครับผมวันนี้เหมือนเดิมครับ มากับยูครับบาวบัวผันครับกับน้องโฟล์นะครับ มาซอยจุกกันนะพี่น้อง
อืมอืม
อืมคนดี
อืม
เดี๋ยวก่อน
จูในหนอ
อืมกินข้าวนำ
อืม
อืมข้าวตัวในกระหลอง
เพชร
อืม
อืม
ผัก อืม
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 ขมดีเนาะ
อืม
อำลำดี
น่าจะมีโรงเชือดใกล้ๆเนาะ
เหนยไปใส่แล้ว
เดี๋ยวปทุมอยู่
อืมปทุมแถว นี่แล้ว
นครปฐม
นครปฐมแล้ว ขาวเนาะ อันนี้
เอา
ไปล่างบ่เว้ย
เอาอิหยังว่ากัดออก
สารสมบ่
เออสามสูตัวนี้เอาเอาเอาตับ
อืมเอามาแต่ฮอเนี่ย
เด้อ
อืม
เป็นบ่
อันนี้ถือว่าผ่านของเพิ่นอยู่
ห่อตับเนาะลองสูตรใหม่เออมัน
เอาครับ
ใส่ลงไป พอพริกนี่ก็อืม
เออพอแห้งแล้วติขากบ่
อืม อืม
คือสิกรึบๆดีเนาะ
อืม
ดุบๆมาขอตับด้วยครับ
ลอง
ลองเบิ่ง
ตักตักแจ่วใส่เลยบ่อยม่วน
ได้สิบ่
มันไปตักแจ่วใส่ทางในน่ะ
สิบ่ ตักได้สิบ่
เออเนี่ย
อืมไปสิแม่นบ่มาพี่น้องมา ใส่ประกันครับ อืม อืม
เด้
ดุบๆดีเหรอ
จับมันสดเนี่ย
อืมดุบอืมอืมขอบเดียวอืมขอทานครับจับอยู่ครับมาช่วยดู
ครับ
พัก อืม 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 โอเคครับได้อยู่ได้อยู่
เป็นได้คนนี้กินตีนไก่
ทางท้ายครับแบบอยู่
อืม อืม ตุยลงไปอีก อืม อืม หวานฉ่ำเลย
อืม
คำที่สอง
ออกออกหวานแน่จังหน่อยเนาะตามเนาะดึบๆเลยจังหน่อย
คำที่สอง
ตามด้วยผักปลูกเองครับ อืมตับหวานเลย
อืมตับตับหวานดีเนาะตึมๆเละแขวดีเนาะมันกรึบๆแม่มันดึบๆด้วย
ยำกึบ อืม
มันพอพอหยำมาไปปุ๊บมันจะกระเด็น
อืม
ดึบดึบ
หอมเขาพอดี
อืม
ฝากไว้ตรงนี้เด้อพี่น้องฝากติดตามนะครับ อืมคลิปต่อไปก็รับชมต่อไปเด้อพี่น้องฝากติดตาม พี่น้องฟังไทยฟังลาวสวัสดีครับ
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ
เนื้อหวานฉ่ำเลยมื้อนี้
อืมเหนือหวานซ้ำเลยนะพี่น้องเนาะ
อืม
เอาไว้สวัสดีครับสวัสดีครับผม